กับสบายดีพี่น้อง สบายดีท่านผู้ชมทั้งหลายสบายดี FC ทุกท่านมื้อนี้กับพ่อๆกับช่อง บ่าวต้าเนาะ ช่องบ่าวต้าคือเก่าเด้อจ้า
ก็เรียกว่าช่องน้องนี่
ยามเช้า
สวัสดีป้าลุง
บ่าวต้าเพิ่นไปขายตลาดน้อยเพิ่นก็บ่ได้ถือโทรศัพท์ไปว่าซั่น
ข้าวเช้าป้าลุงเอ้ย
อันผากโทรศัพท์ไว้ให้เมียเพิ่นถ่ายเมียเพิ่นก็กำลังกินข้าวแม่ต้าเป็นตากล้องให้
สบายดีปะลุง อยากกินจีบหมก
อือหืออร่อย
น้องมิดคือบ่เอิ้น อันป้าเม่นมาว่าน้องมิดกันกินคือบ่เอิ้นป้ากินน้ำแหน่ว่าซั่น
มาเด้อป้าลุงกินน้ำกันเด้อ
กินกะแล่มว่านนี่ว่าซั่น
มาดีปะลุงมาเด้อ
สบายดีป่ะลุง
มาเด้อหยัง
กินข้าว
เออ มาเด้อพ่อว่า เอิ้นมาเด้อกินข้าวบ่มาเด้อ มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อป้าลุง
กินข้าวเช้าอยู่เฮือนเหมือนป้าลุงเอ้ยดำนา
กินข้าวเช้าอยู่เฮือนเพราะว่าดำนาอยู่ใกล้เฮือน ผัดพ้นตกลิ้นแน่
เมื่อก่อนดำนากินข้าวอยู่ไร่อยู่นา
แม่น
มื้อนี้กินข้าวอยู่เฮือนป้าลุงเอ้ย
ฝนตกลิ้นแน่กะอันไหนาก็ใกล้เฮือนแน่เพิ่นมาดำอยู่เทิง ก็เลย จุเพิ่นก็เลยขึ้นมากินข้าวอยู่เฮือน ข้าวเช้าเมนูเฮาก็มีหยังแหน่เนาะ ปิ้งปลา ปิ้งซี้นแห้ง บักนัดหวานคือเก่า
ง่ายหวาน
ตำหมักแตง
แตงโม
แจ่วบักพริกดิบว้ายแตงโมหวานๆแซ่บๆแดงๆจวดๆเลย พ่อใหญ่เอ้ยซื้อมาสู่น้องขีดกิน เมื่อวานนี่ดอกซื้อนะแต่ว่าคืนนี้บ่ได้ปาดเพราะว่าเพิ่นกินบักนัดอิ่ม
มันนะ
เฮาก็ปาดให้เพิ่นกินรอบเช้า พะยากกับหมุดจ้อมาเด้อ หมุดจ้อมากินน้ำน้องขีดน้องมีดน้องนิดป้าลุงว่าสละอิดเนี่ยเนาะหมักแห้งเนาะว่าซั่น <laughs> อันจังเอิ้นง่าย
บ่ซ่าบ่คือหมู่บ่ลุงเอ้ย คือบ่คือหมู่ มันจะสิได้เอาใหม่แล้ว
<laughs>
ติดได้บัด
ซิดบ่ ซิตะบ่
ติติเลยนะ
สิตาเออ
ว่าหยอกกันซื่อๆพี่น้องเอ้ย
ตาสามมิตร
เพิ่นว่าบ่าวตามันอันบ่มีสระอิดเพิ่นเลยสิใส่ให้ใหม่ว่าซั่น
บ่เอาดอกวินน่ะ เสียซิ
ชื่อเพิ่นปกติก็วินตะแหละ สระอินคือเก่า
ก็จะเฮิงเอาลิ้นหัวบัดนี้
<laughs>
วิตาสามิตรสมคิด สมนาง สุภนิตนางสมคิด สุภนิตที่
แซ่บอยู่บ่น้องขีด
จ้ะ
บ่ นึกว่าบ่แซ่บซะนะ
มังนัดหวานกระแสะ
กินข้าวกับมังนัดหวาน
ของดีๆแล้วมังนัดหวาน
นัดหวานว่าซั่นแซ่บ เมนูเฮาก็ส่ำนี่แหละเนาะพี่น้องเพราะว่า บ้านนอกบ้านนา อาหารก็ได้กินส่ำนี้ก็ว่าดีแล้ว
บ่เจียวปลาแดกติ
แม่น เมื่อก่อนแฮ่งเต็กแหละกินอยู่ไร่อยู่นาเฮาแจ่วปลาแดก
คือว่าตำน้อยสมได้ปะลุงเอ้ย
ตำหน่อไม้ส้ม แต่นี่ก็หน่อไม้ส้มก็บ่ทันเป็นคันแม่นเป็นก็สิตำให้น้องมิตรคุย
แค่ไปปะลุงเอ้ยตำน้อยสม
แซ่บว่าซั่น พอมิวเพิ่นหิวข้าวแห้งปากบ่ได้ยิ้มอย่างเดียว
ไปเขาอันปากว่าคนละเอง กินของแห้งกว่าลุง
นี่ก็ยาก็
พากันบุกแล้วชามหาย
บ่แม่น9 โมงหรือ10 โมง
บุกแล้วสามไร่นี่ก็เกือบ9 โมงเลย
ว้าวท้อง
ยันพอต้า
สะว่าจัง
ยันดำบ่ท่านพอต้าพอต้าเพราะว่าขึ้นมากินข้าวลงไปใช้
สะพอจังหิวข้าวบ่
เรากินคือสิถืออยู่บ่ทน
หวานอยู่บ่หมักโม่น่ะน้องคิด
เบอร์หนึ่ง
ฮะ
หวาน
บ่
เหมาะอยู่คอคุณน้องคิดก็ได้
หวานอยู่ว่าซะ เบิดวิ่งหนึ่งผู้เดียว <laughs> จักหวานบ่หวานเบิดวิ่งหนึ่งผู้เดียว
หวาน
กินหมักโมหมักหนัด ปิ้งปลาแล้วก็ปิ้งซี้นแห้งหมู ตำหมักแตงพี่น้องแซ่บๆจวดๆว่าซั่นจนบ่ปาก จนบ่มีผู้อยากปากเลยหิวข้าวแห้ง
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อป้าลุงกินนำกันเด้อ ทีมงานคนขยันคือเก่า
ยานคนขยันคือเก่ากินหมากไหม้กับข้าวก็แซ่บว่าซั่น
อืม
ตอนเพลสิมีหยังแลเมนูเฮาก็
แม่
มึงมา
หมักนัดอีกแหละน้องคิดว่า <laughs> พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย แม่ตาพันได้บอกแนวกินตอนเพลตอนเพลจักสิมีเมนูหยังแลเฮาหมักนัดว่าซั่นน้องคิดว่า น้องคิดจัดขอเป็นหมักนัดคือเก่าอีกแล้ว
มันพ่อห้องคืนหนัดก็บ่ทน
แม่น
น้องแหนบใช่ไหม
เช้ามึงหนัดมึงเพชรมึงหนัดมึงแรงมึงหนัดบ่
ตอนกิน
พ่อใหญ่ว่าขี้นัดว่าซั่น
หนัด
<laughs>
ถ้าพาโซกถึงแม่บอกกินเลยมันจะนอนอย่างเดียว
เช้ายังนัดเพลพยังขอนัดอีกอยู่
มันเล่นกันหนัก
<laughs>
มืออื่นเนี่ย
หนัก
มื้ออื่นหมด
<laughs>
มื้ออื่นหมดและนัดว่ะ
พาโซกเด้อนอนดีๆเด้อเขาไม่ได้เป็ด
เปลี่ยนเป็นเมนูใหม่ซะกินมื้อหนึ่งน่ะ สองมื้อแล้วมักนัด
เขาไม่ได้ไปเมาได้กะลอยไป
หนัดเบิดแล้วซื้อหนัด
เอ้า
หนัดเบิดแล้วซื้อหนัด
อ้าวพังแหน่ป้าลุง
บ่ให้แล้วบ่เห็นซื้อหนัด
พังแหน่พี่น้อง พังแหน่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกสาวหล่าเจ้าน่ะ มักนัดเบิดแล้วซื้อนัดว่าซั่น
หนัดเบิดแล้วซื้อหนัด
เฮ้ย
เบิดแล้วซื้อหนัด
เบิดก็ให้ซื้อ
คือต้องเข้าคายเบิร์ดหมดแล้ว
<laughs> จะเขา รวยแล้ว
จนบ่มีขาย จนบ่มีขายแล้วก็บ่มีซื้อ
มือมันกิน
<laughs> ซื้อหลายมันก็เบิดก็บ่มีซื้อเนาะ
เตะ กิน
พี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำครอบครัวคนขยันเด้อยามเช้าๆ
กินข้าวแล้วก็ลงดำหน้าตอบเลย
กินข้าวเว้านัวหัวม่วนกันไปนำ แม่นกินข้าวก็ลงดำนาต่อจ้ะ นี่ก็เพิ่นได้3ไร่ได้3หาคนสุเพิ่นได้3ไร่
ทำไว้ไว้เด้อแข่งเขาบอกคิดเด้อบอกเจอ
ลองขับเช้า
โอ้ยลงไปอยู่ที่บ้านตรงเดียวก็ได้
อ้าวทางแม่พี่น้องน้องมิด น้องมิดว่าหยอกน้องกิด
ไม่เดี๋ยว
บ่ไหวแล้ว
บ่ไหวดอกว่าซั่น สิพาดำนา พระมันนี่ก็สงสัยคือเสีย พ้นกับพลอยๆมาดอกบ่แห้ง พอดีบรรยากาศเย็นๆบ่แดด
จักอะไรบ่ดำหน้าน่ะตกบ่คุณมักกินข้าวน่ะบ่ตก
อ้าวน้อง
เพิ่งกับผักเศร้า
คิดตี
คนแก่กิน
บัดดำนาบัด
<laughs> คนแก่ขึ้นมากินเขาเนาะ
ตกว่าซั่น บัดขึ้นมากินข้าวบัดพ้นหยุดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เหมือนกันได้กินเขาคือกันได้ก่อน
มันดีแล้ว มันดีแหละหอยดำใส่พ้นใครก็ดำใส่แดด
ตอนนี้ไผกำลังเมาไผเมามันอยู่หากกะว่าคือสิครึ่งท้องน่ะบ่จัก นะ
เริ่มแล้ว
เอาเริ่มแล้วว่าซั่น
เริ่มแล้ว เริ่มแหนท้องแล้ว
เป็นเริ่มเสียบิ่งใหม่แล้วก็ได้
เริ่มแล้ว
<laughs> บิ่ง
วิ่งมีเบิดแล้วอ่ะ
ป๊าดตัวปลาใหญ่เอ้ยน้องกีดกินเก่งจักสิเลี้ยงไหวหรือบ่
ได้ไปเลย
เบิดวิ่งหนึ่งผู้เดียว
มันบ่อิ่มก็ปาดอีกที
ยังอยู่ อ้าวอย่าอะไรว่าซั่น
เอาหมอยังว่าครึ่ง
เช้า
ครึ่งท้อง
ครึ่งท้องเลย
ยังช้ำเช้ากินยังบ่อิ่ม
นี่น่ากินกับมาติด
นางสามสาว สามสาวเพิ่นนี่เพราะว่าเพิ่นกินเยิ่มต้อง อัน อุดหนุนท้องไว้ว่าซั่นเพื่อจะได้ขึ้นอีกรอบเพล กินมันได้อิ่มหมดแล้ว มันจัง มีแฮงดำนา
ขึ้นมาท้องดำไว้แล้ว
เฮา เฮา
เอ้า <laughs> พี่น้องจะน้อยวันแหนนท้องดำบ่ไหวแล้วว่าซั่น
เฮา อืดท้องดำบ่ไหวติ
ไวคือเก่าบัดดำ
มันไว้อย่าเท่ากันสองเด้อมันจังไว้เด้อ
แซ่บว่าซั่นอ้าวตำหมักแตงก็
ถ่ายคลิปมันก็เฮ้ย
หมากเดียวก็บ่เบิดจับ
ได้บ่รู้อิ่มเลย
ถ้ามากินข้าวว่าเขาเลย
ลายไปเลยอิ่ม
ไว้บ่เท่า
มัน
บ่ผากซ่องบ่ตะนะบ่นี่นะ
เบิด
เท่าบ่เข้ามันจังไว้
ฝากช่องมาต้าเยอะไปลุงเขามาติดตามมากดไลค์คนเยอะให้ฮอดหาได้จับบ๊ายบาย
โอ้ยมื้อนี้ก็ฮอดแล้วคงบ่พอเป็นพันซะ
พอเป็นพันฉับก็ได้
แม่นเพราะว่ายังคนเดียวน่ะ ยังอีกหนึ่งคนก็ฮอด500 ซับแล้ว พี่น้องจ้าก็ขอมกขอบใจหลายๆเบิดสุขุสุคนพี่ป้าน้าอาพ่อลุงแม่ป้าเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้กดเข้ามาติดตามช่องบ่าวต้าเป็นกำลังใจให้บ่าวต้าก็ขอมกขอบใจหลายๆในได้ก็ขอดืบๆขึ้นให้ได้ 1,000 ซับเด้อบาดนี้นะ อย่าลืมอย่าพลาดเข้ามาดูมาชมหลายๆ เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อจ้า
เก็บว่าเขา
เก็บแล้วว่าซั่น
เก็บ
เป็นที่เรียบร้อย
ดำหน้าต่อ
แม่น เก็บเป็นที่เรียบร้อยว่าซั่น ป๊าด ป้าลุงจ๋า น้องมิดกินข้าวแล้ว
นอนนั่น นอนพักผ่อนกัน
พักผ่อนน้อยหนึ่งว่าซั่น มื้อนี้หนูน้อยก็ฝนตกดินเพิ่นก็เลยนอนอีกมื้อนี้พุ้น
นอน
นอน
ให้ข้าวลงท้องกันป้าลุงเอ้ย
โอ้ย หนูน้อยก็นอน แล้วพี่น้องจ้า มาเฮานี่ก็สมมาพาควรแล้วเด้อจ้า แม่ตาก็สิได้ขอลาคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวต้าแหน่เด้อป้าลุง
ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุง
ช่องน้องมิตรแหน่เด้อ
นำป้าลุงขอบคุณล่วงหน้า
แม่น สบายดี
สบายดี
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า